ตลาดละหานทรายนะครับ มาดูว่า เขาทำอะไรกันบ้าง ระบบตลาดเขาจะเป็นยังไงแล้วเราจะไปดูกัน มองซ้ายมองขวา เราจะต้องไปต่อแถว ต่อแถวต่อแถว มาตรการก้อนเข่าตลาดสด เทศบาลตำบลละหานทรายนะครับผม ก็ต้องถ้าใครหรือผู้ใดบ่มีแมสเนี่ยเข้าตลาดบ่ได้นะครับ ตลาดบ่ได้ฉะนั้นแล้วเขาต้องมีหน้ากากนะครับ ทุกคนและทุกคนก็ต้องมี ต่อแถวต่อแถว มีเส้นครับผมมีเส้นบอกพร้อมระยะห่างกะ จากนั้นไปพุ่นจากพุ่นไปบ่มีเส้น นี่โอ้ระเบียบมากเลยทางเขาตลาดละหานทราย ก้าวไปทีละก้าว และเดี๋ยวก็ต้องล้างมือก่อนเข้าตลาดทุกครั้งนะครับทุกครั้งนะครับ แล้วก็โดนยิงสมองอีกเหมือนเดิมครับฝั่งนู้นเนาะข้างข้างแล้ว ไม่มีสมองมาท่าน
ผ่านค่ะ
ผ่านเฮ้ยผ่าน การเข้าตลาดของอำเภอละหานทรายก็จะประมาณนี้นะครับผม